อ๋อนี่ไงกวาดดาบในของแต่ง อ่า ปอนอยู่ไหนเดี๋ยวไปหา คนเหรอ
ทักทายสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ
ปอนเอาไหมเนี่ยปอน นี่ไงไปหาอยู่ ไอ้เหี้ยติดไม้เลย
联合党副总书记、中央事务执行委员会成员鲍爱康，中央委员、蒙能县委书记陈怡林，中央候补委员、中央办公厅副主任毛子荣。民兵义务职责
เฮ้ย
烈的欢迎，向全体教员及全体参训学员表示最真心的祝贺，向在此次集训中慷慨解囊、热心捐钱捐物的各界友好人士、各单位和个人的崇高善举表示最衷心的感谢。熊英强书记表示说，
ธรรมดาเว้ย สวัสดีครับ
本次民兵集训于2025年11月23 日至2026年1月11日圆满结业，历时50 天。
สวัสดี เย็นวันพุธนะครับ คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับเพื่อน
在这期间，
ไกลจังวะ
全体教官和参训官兵都表现出
ๆชื่ออะไรครับ เพื่อน เพื่อน เพื่อนๆชื่ออะไรครับ
了不怕苦、不怕累的战斗精神，在训练场上展示出了总指挥艾汉在典礼上代表特区政府做总民兵优良传统。
โอ้โหย เฮียคอมโบสามตัวเลย
ซึ่งเสียงที่说是是这我现在是ซึ่ง本是说的这边的是什么
ไม่ทันได้แปลงร่างครับ
新是说我是是什么是这这这什么是西不西的是我的什么是这样是西北个西不西不西不西北是我是是สวัสดีครับ สวัสดีครับ คนคอมเมนต์ครับ เพลงแก้วคำภูมีสวัสดีครับ ขอจงเข้าใจกดติดตามด้วยนะครับ เพลงคำภูมีครับ <coughs> ได้ดูข่าวนั้นไหม คุณเพลงคำภูมี ข่าวแม่บ้านคนลาว 77 ปีกองทัพประชาชนลาว สื่อสาร ดูข่าวแม่บ้านคนลาวไหม คุณเพลง ไปดูข่าวเปล่า ที่อยู่นะ ถูกจับแล้วใช่ไหม จับตอนไหนวะ ผมยังไม่เห็นเลย จับตอนไหน เป็นคนแขวงใดฮู้บ่ แม่บ้านนะคนแขวงใด
หลอดไฟหลอดไฟ
คิดว่ายังบ่ทันอันนั้นนะ สวัสดีครับ พิชาปาร์ค คอมมิ2548สวัสดีครับ ไม่รู้อ่านผิดหรือถูก สวัสดีนะครับ จังหวัดจำปาสัก โอ้ เป็นคนจังหวัดจำปาสักนี่นะ ข่าวลือ ข้อความข่าวลือขอความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลืออะไรครับเรื่องอะไรครับ ขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรครับ <coughs> คุณพิชาปาร์คขอความช่วยเหลือเรื่องอะไรครับ พิมพ์ต่อหน่อยครับ ในวันนี้ เป็นคนว่าจากกัน กินก้อยขมมา เผ็ด กินข้าวหรือยังครับเพลงแก้วคำภูมี ในวันนี้ เป็นวันเราพาจากกัน <coughs> คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆ ทักทายกันได้ครับถามได้ครับเพื่อนๆ ไถ เฟซบุ๊กเล่นเพื่อนๆ ดูข่าวไปเรื่อยเปื่อย อ้าวหาย หาย หายเลย ให้ดูอันนี้ไม่ดู เพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ย